สุขของเรากับเช้าวันใหม่ สุขง่ายๆด้วยจักรยาน กับบรรยากาศ ฟ้าสางที่ขอบอ่าง สร้างสุขไปด้วยกัน ในรูปแบบของการปั่นจักรยาน แหวกอากาศเย็นๆ ขากลับนะครับ บรรยากาศฟินมากๆ อากาศเย็นๆ เย็นยิ่งกว่าเปิดแอร์ที่บ้านอีก สุดยอดเลย รูปแบบของการสร้างสุขให้กับตัวเอง รูปแบบของการดูแลสุขภาพให้กับตัวเราเอง ง่ายๆด้วยจักรยาน ลองมาสัมผัสดูนะครับ รูปแบบที่พวกเราออกกำลังกายดูแลสุขภาพ ปั่นเพื่อสุขภาพทางราบริมอ่าง สัมผัสบรรยากาศฟ้าสางที่ขอบอ่างไปด้วยนะครับ สูดอากาศเย็นๆ มวลอากาศเย็นๆ ริมอ่างบางพระไปด้วย ฟินจริงๆ บรรยากาศฟ้าสาง สวยงามนะครับ ขอบคุณเพื่อนสมาชิก คนรักปั่น คนรักสุขภาพ ชาวตี 5ทุกคนนะครับ ท่านใดสนใจก็มาจอยได้เลย จุดรวมพลคนตี 5 หน้าร้านสุดใจหลังวัดนาพร้าว ในทุกๆเช้า เรามาจอยกัน สร้างสุขไปด้วยกัน สุขของเรากับเช้าวันใหม่ สุขง่ายๆด้วยจักรยาน